จากตรงนั้นน่ะไปอยู่ลึกเข้าไปอีกหน่อยแต่ตรงนี้กูจะเอาอ่ะ
อยู่แถวอตนเหรอแถว
นึก
ตน
นึกออกไหมที่นี่คือคำตอบมันที่ไหนมาทำให้กูเนี่ยพลาดอย่างเงี้ย
โกตังเขียว น้ำเจ็บ
ภายใน2 ปีเนี่ยมึงช่วยบอกกูหน่อยเนี่ยก็อยากแสดงว่าโอเคนะไม่จบเรื่องราวนี้ยังไม่จบ เมื่อกี้ถามว่าไปไหน ตลาดคลองเตย ไอ้ตลาดคลองเตยบอก ยังไงผมก็ไม่เอาด้วยอ่ะผมไม่สนับสนุนไอ้พรบนี้ ชาวบ้านชุมชนทั้งหลายแหละที่ใช้ที่ท่าเรืออยู่แค่มีแค่ให้เช่าทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากกิจการของการท่าเรือ และที่สำคัญอีก ผู้ที่มีอำนาจตามพรบนี้เดิม
เอ้ย
คิดดูเลย
เอ้ยให้ตักให้อีกครั้งนี่ดิกำลังอัดวิดีโออยู่เออ
อันนี้เป็นแฟนปี15 แต่งงานปี20แล้วนี่อะไรอ่ะ
เออ เออ
ปีอะไรแล้วอ่ะ
47 ปี
โอ้โห แห่งความล้าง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 
คิดดูแล้วกันอ่ะ
ให้คนอยู่อยู่ทำไมเนี่ย
เอ้ย
ไม่อยากคุยนะเป็ด นะเป็ดไม่อยากคุยนะ
เดือนหน้ามีใครมีวันเกิดบ้าง
ไม่มี
นะไม่มาดิ
อ่า
ในใบนั้นน่ะถึงวันเกิด
วันเกิดไม่มีนะ
มีไม่มีไม่มี
ไม่ได้ใส่ไว้วันเกิด
มีใส่
มึงไปเจอถนนพระราม3เลี้ยวซ้ายไก่ย่างกลางกรุง
เออร้านนี้
หลายหนแล้ว
ไก่ย่างกลางกรุง
ว่าอร่อยแต่ยังไม่
โอเคกินได้ไก่ย่างกินได้อย่างอื่นก็
ยังไม่เคยยัง
จานเล็กๆเล็กๆกินได้สบายๆ
ใช่
คอหมูย่าง
ไม่